อ่ะ มาพร้อมนะ วันนี้ก็มีเรื่อง ที่จะต้องพูดคุยกันอยู่ สองเรื่องนะครับดนตรีท้องถิ่นกับวัฒนธรรมใช่ไหม วันนี้ก็ ภาคเหนือกับภาคอีสานเรียนไปแล้วเนาะ ภาคเหนือกับภาคอีสานเรียนไปแล้วใช่ไหม วันนี้ภาคกลางกับภาคใต้นะครับสองภาคนะวันนี้นะ มาดูนะครับ ดนตรีท้องถิ่นภาคกลาง ครับ มีลักษณะ เน้นความสนุกสนานครื้นเครง สะท้อนความเป็นอยู่ และอาชีพ นะครับ คนภาคกลางในแต่เดิมแต่ก่อนเนี่ย เขาจะทำอาชีพเกษตรกรรม เนาะก็ปลูกข้าวนั่นแหละเป็นหลักๆนะครับ ปลูกข้าวทำสวนผลไม้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะครับแบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับก็มี1เพลงที่นิยมเล่นในฤดูน้ำมากและเทศกาลออกพรรษา เพลงที่เล่นในน้ำหมายถึงว่า ภาคกลางนี่ก็จะมีคลองมีอะไรเยอะใช่ไหม การสัญจรการเดินทางต่างๆเนี่ยก็ มีการเดินทางทางน้ำด้วยนะครับ เพลงเรือ นะครับ เพลงเรือก็เป็นการ ร้องเป็นการละเล่นของหนุ่มสาว ของหนุ่มสาวใช้เกี้ยวพาราสีกัน นะครับ ก็เป็นเพลงที่ถูกคิดขึ้นบนเรือ เขาก็เลยเรียกเพลงเรือนะครับ เหมือนกับว่าพายเรือผ่านการสวนทางกัน ฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็ร้องเพลงตอบกัน ทีนี้เพลงลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นเพลงที่คิดขึ้นมาแบบสดๆด้นสดก็คือแต่งเนื้อเพลงขึ้นมาสดๆตรงนั้น นะครับ แล้วก็ร้องตรงนั้นเลยนะครับแบบนี้นะ ก็จะมีอีกเพลงร่อยภาษาเพลงรำพาข้าวสาร เพลงหน้าใย นะที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อถ้าเพลงเรือเนี่ยเคยได้ยินแน่นอนนะครับ ต่อไป เพลงที่นิยมเล่นในช่วงเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวก็หลักๆก็เป็นเกี่ยวข้าวเนาะ ก็จะมีเพลงเกี่ยวข้าว เพลงเต้นกำรำเคียว เพลงเกี่ยวข้าวเพลงเต้นกำรำเคียวก็จนกลายมาเป็นนาฏศิลป์ การแสดงนาฏศิลป์ด้วยนะครับ เพลงพานฟาง ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับเกษตรกรรม เกี่ยวข้าวปลูกข้าวทำนา นะครับ ต่อไปเพลงที่นิยมเล่นในเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีเพลงสงกรานต์ เพลงช้าเจ้าหงส์เพลงพวงมาลัย ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเพลงร้องนะครับเป็นเพลงร้องเป็นเพลง พื้นบ้านนะ ต่อไปเพลงที่ร้องเวลาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ก็จะมีอีแซวเพลงฉ่อยลำตัด งานบุญงานอะไรพวกนี้นะครับ รู้จักเพลงฉ่อยใช่ไหมเคยฟังใช่ไหมเพลงฉ่อย ฉ่อยเดอะซีรีส์ สามน้า ฉ่อย ในช่องทีวีนะครับ น้าพวงน้าโย่งน้านง นะครับสามน้าฉ่อย นะครับ เพลงฉ่อยก็เป็นเพลงฉ่อย พวกเนี้ยอีเซลพวกเนี้ยก็เป็นเพลงที่คิดค้นขึ้นมาเนื้อเพลงตรงนั้น แล้วก็เล่นกัน นะครับ ปัจจุบันก็หายุ่งยากแล้วนะครับปัจจุบันนี้ ถ้าไม่ใช่งานแบบ เป็นงานใหญ่ที่จัดเรื่องวัฒนธรรมก็ไม่มีใครเล่นแล้วก็แทบไม่มีใครเล่นแล้ว อยู่ในช่องทีวีนั่นแหละที่จะพอจะได้ดู นะครับหรือกลายเป็น สถานที่ศึกษาความรู้เกี่ยวกับบุคคลที่เรียนทางด้านดนตรี ไปแล้วนะครับเพลงพวกนี้นะก็หาฟังคือไม่มีใครเขาเล่นน่ะ เว้นแต่ว่า เป็นการจัดงานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมหรือนำไปแสดงโชว์แบบนี้ได้ แต่ในชีวิตวิถีชีวิตไม่มีใครเล่นแล้วนะครับ อันนี้คือเพลงที่ใช้ร้องนะครับต่อไปดนตรีก็จะเน้นที่วงดนตรีไทยเป็นหลัก นะครับก็จะมีอีกอันหนึงก็มีกลองยาวเถิดเทิง อันนี้เป็นลักษณะเครื่องดนตรีของพื้นบ้าน นี้กลองยาวก็มันก็จะสามารถเอามาเล่นกับเพลงต่างๆพวกนี้ได้ เช่นเอามาเล่นกับเพลงเกี่ยวข้าวก็ได้ กลองยาว แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของกลองยาวเถิดเทิงแบบภาคกลาง เขาจะมีรูปแบบ มีจังหวะทำนองตีมีหน้าทับตีตรงนี้นะครับ เขาจะมีรูปแบบของเขาเนาะ มีอะไรอีกไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยที่แบ่งภาคประเทศไทยเป็นสี่ภาคเนี่ยไม่ใช่หกภาคนะครับ ระยองก็จัดอยู่ในภาคกลาง แต่ว่าระยองก็จะมีเพลงภาษาพื้นถิ่นของระยองก็คือเพลงภาษาระยอง เรารักระยองเคยฟังไหม เพลงของจังหวัดระยอง เรารักระยอง ก็จะมีเป็นเพลงที่ร้องด้วยภาษาระยองโดยตรง รู้จักใช่ไหมภาษาระยอง ใครพูดได้บ้าง ยังมีใครพูดได้อยู่ไหมตอนนี้เด็กๆเด็กๆคนระยอง พูด ได้ นะหรือว่าไม่ใช่คนระยองแค่มาอาศัยอยู่ในจังหวัดระยอง คนระยองพื้นถิ่นเขาจะมีภาษาประจำของเขา ทีนี้ลักษณะการละเล่นของคนในสมัยก่อนของจังหวัดระยองก็เป็นเหมือนภาคกลางหมดเลย เพราะว่าระยองอ่ะแต่ก่อนก็อยู่ในภาคกลาง ก็จัดอยู่ในภาคกลาง นะ เออระยองที่เราอยู่อาศัยเนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยนะ หลายคนก็มาอยู่ที่นี่แล้วซื้อบ้านซื้ออะไรสร้างบ้านซื้อที่ ใช่ไหม มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมภาคกลางนอกจากดนตรีไทยแล้วกับกลองยาวแล้วมีอะไรอีกไหมเคยเห็นอะไรเขาเล่นอะไรอีกไหม แตรวงเหรอ แตรวงในขบวนแห่อย่างนี้เหรอแห่นาคแห่เจ้าบ่าว แห่ขันหมาก นี้เหรอ มีอยู่นะ ไม่เคยเห็น อ่าโอเค ต่อไปภาคสุดท้ายภาคใต้ ภาคใต้ก็จะ มี ดนตรี ที่ในงานพิธีกรรม แล้วก็เทศกาลต่างๆนะครับมีทำนองที่สนุกสนาน จังหวะเร้าใจคึกคัก ก็แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่งประเภทที่ร้อง เฉพาะโอกาสหรือ ก็จะมีคล้ายๆกันกับภาคกลางก็จะมีเพลงเรือเพลงบอก นาคำตัดบอกนาค นะ คล้ายกันกับภาคกลางนะครับภาคใต้นะ เพลงที่ร้องในงานรื่นเริงและโอกาสทั่วไป เพลงตัน นิยมร้องในงานมงคลต่างๆ เพลงชาน้อง ใช้ร้องกล่อมเด็กให้นอนหลับ ลิเกฮูลู หรือเพลงฮูลู ก็ใช้ร้องในงานรื่นเริงต่างๆทีนี้ภาคใต้เขาจะมีสองวัฒนธรรมหลักๆก็คือมีวัฒนธรรมของชาวไทยพุทธกับชาวไทยมุสลิม อย่างลิเกฮูลูเนี่ยก็จะเป็นของ ชาวไทยมุสลิมเคยดูไหมลิเกฮูลู ที่เขาใส่ชุด เหมือนกันหมดเลย เออ มันเป็นผ้าเรื่อง ก็มีหมวกใส่ใช่ไหมแล้วก็เวลาเล่น โยก ถ้าเคยเห็นนะลิเกฮูลู สนุกสนานมากทำนองเพลงก็จะเป็นแนวออกทางแขกๆหน่อยนะ อืม ร้องไปสนุกไปด้วยเต้นไปด้วยโยกไปด้วย นะครับ มีอะไรอีกใต้ ใต้เอาพื้นเพคนภาคใต้มาอยู่ที่จังหวัดระยองมีไหม คนที่เป็นเชื้อสาย ภาคใต้ แล้วมาทำงานกับพ่อมาอยู่กับพ่อกับแม่ มาพำนักพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดระยองมีไหม ในหมู่บ้านเก่าๆหมู่บ้าน หมู่บ้านเก่าๆ ในหมู่บ้านที่ต่างจังหวัดที่ภาคใต้ ในหมู่บ้านของพ่อของแม่ ที่เป็นที่กำเนิดของพ่อของแม่นะ ว่าเขามีวัฒนธรรมมีดนตรีอะไรไหม เคยเห็นตอนเด็กๆอย่างเงี้ยนะครับ มีไหม อันนี้จะจบไปหน่อยนะ เพราะว่า สองเรื่อง สัปดาห์หน้าครูโตจะขึ้นเรื่องของทฤษฎีนาฏศิลป์นะครับ ทฤษฎีของนาฏศิลป์นะ เดี๋ยวการปฏิบัติค่อยว่ากันอีกที มีอีกไหมครับ มีใคร เพิ่มเติมอะไรอีกไหม ดนตรีภาคใต้ ทั่วไปก็จะเป็นดนตรีไทยนี่แหละ ภาคใต้ก็โดยทั่วไปก็จะมีวงดนตรีสำหรับชาวไทยมุสลิมอีกวง ที่ใช้เครื่องดนตรีผสมผสานกันหลายๆอย่าง นะครับก็จะมีเหมือนกันนะ เสริมอีกไหมภาคใต้ มีไหมไม่มีเนาะ โอเค งั้นครูโตสรุปนะทีนี้ครูโตสรุปนะ ดนตรีท้องถิ่นกับวัฒนธรรมก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ภาค หมายถึง การแบ่ง ดนตรีกับวัฒนธรรมท้องถิ่นออกเป็นได้ทั้งหมด4ภาคของประเทศไทย ภาพรวมโดยหลักๆส่วนภาคตะวันออกกับภาคตะวันตกก็ให้ยึดเอาแบบ ฉบับเดิมหมายถึงว่าพื้นที่ที่ตัวเองสังกัดอยู่ภาคเดิมของตัวเอง ก่อนที่จะถูกแบ่งออกเป็นภาคตะวันออกกับภาคตะวันตก นะครับ ก็จะมีดนตรีท้องถิ่นภาคเหนือ ภาคเหนือก็จะมีพวก เพลงซอเพลงช้อยเพลงเด็ก การละเล่น ต่างๆภาคอีสานก็แบ่งวงดนตรีออกได้หลายรูปแบบ วงดนตรีอีสานวงดนตรีหมอลำวงดนตรีกันตรึม วงดนตรีภูไทย อะไรอีกอ่ะ อีสานก็เยอะหน่อยเพราะมีหลาย ชาติพันธุ์มีหลายรูปแบบของ ความเชื่อด้วยนะครับ ภาคกลางก็มีเพลงที่เกี่ยวข้องกับเพลงพื้นบ้านเป็นเพลงที่ ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อ เป็นการละเล่นให้ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้า ที่เราไปทำนาหรือทำเกษตรกรรมแบบนี้นะครับ สรุปแบบนี้นะ ส่วนภาคใต้ก็ ใช้ในงานรื่นเริงหรือ โอกาสต่างๆและก็เทศกาลด้วยนะครับหลักๆก็เล่นในทั้ง4ภาคก็อยู่ในเทศกาลหมดเลยนะครับมีรูปแบบการเล่น นะ อันนี้ครูโตสรุปให้แล้วนะครับ ในส่วนดนตรีท้องถิ่นกับวัฒนธรรม4ภาคเหนืออีสานกลางใต้ครับ แล้วก็ต่อไป ทีนี้ครูโตก็จะมีคำถามถามนักเรียนว่า เราจะเรียนปฏิบัติเครื่องดนตรีอะไรดี เพราะเราก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้เจอกันแหละไม่ได้มาโรงเรียน ถามเพื่อนห้อง 4/5 เอ้ย 6/4 กับ 6/5 ไปแล้ว นะครับเขาเสนอว่าให้ใช้แอป ใน เว็บไซต์ Google แล้วก็แอปใน Play Store ที่มันสามารถโหลดเครื่องดนตรีมาได้เป็นแอปเล่นดนตรี นะครับ เขาเปียโนเขาบอกเอาเปียโน นะ แอปเปียโน ใครใช้โทรศัพท์อยู่ก็สามารถโหลดแอปลงมาได้แล้วก็เล่นได้แบบนี้ ใครมีของจริงบ้าง โอเคถ้ามีของจริงก็ดีก็สบาย ก็ไม่ต้องโหลดแล้ว แต่ว่าคนที่ไม่มีก็ต้องโหลดมานะครับ คือครูโตก็ไม่อยากจะให้ไปซื้อเครื่องดนตรีนั่นแหละพูดง่ายๆนะ ถ้าซื้อมันก็เสียเงิน ช่วงนี้เงินก็ยิ่งหายากเนาะ แล้วก็ออกจากบ้านไม่ได้อีก กลัวติดโรคติดอะไรมานะครับ เอิร์ธโอเคผมมี เนี่ยอย่างเช่น ถ้าสมมติถ้าจะเป็นเครื่องดนตรีไทยก็นี่แหละง่ายสุด ขลุ่ยเพียงออ อันนี้ขลุ่ยเพียงอ ขลุ่ยเพียงอก็จะเป็น อันนี้เป็นพลาสติก เรซิน นะทำมาจากเรซินตัวนี้ ราคาไม่แพงไม่เกิน50 บาท นะครับราคาไม่แพง ไม่เกิน50 บาทสามารถพกพาได้เนาะ ไปอันนี้ครูโตเสนอเฉยๆนะยังเหลือคุยกับ6/3อีกเราต้องคุยได้ข้อสรุปก่อนทีนี้6/1 6/2จะเอายังไง6/4 6/5เขาบอกว่า ให้เอาเปียโน เรียนเปียโนอยู่ในแอปพวกเราล่ะจะยังไง เหมือนกันไหม แต่เราต้องเรียนเหมือนกันทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าแยกกันเรียนอยากเรียนอะไรก็เรียนไม่ใช่นะต้องเรียนเหมือนกันเลยป.6 ทุกห้อง5 ห้องต้องเรียนเหมือนกัน แต่หาข้อสรุปให้ได้ว่าเห็นด้วยกับ ความคิดของใคร เราจะสรุปร่วมกันว่าเราจะเอาอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยให้คำตอบครูโตวันจันทร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยหาคำตอบกัน เดี๋ยวจะได้มี หลังจากที่จบทฤษฎีของนาฏศิลป์แล้วนะครับครูโตก็จะ ให้ เรียนปฏิบัติ ดนตรี พร้อมปฏิบัตินาฏศิลป์ด้วย นะครับ แบบนี้นะ มาเสนอมาจะเอาอะไรเปียโนไหม เปียโนในแอปไหม ส่วนใครที่มีเปียโนหรือคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้านแล้วก็เอาใช้ตัวนั้นแหละ ไม่เป็นไร ของน้องของผมเครื่องเล็กเหรอ อ๋อ ใครพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ก็ได้หมดนั่นแหละขอแค่มันกดได้ ใช้ได้ใช้งานได้เราก็รับเราก็เอามาเรียนได้นะ แล้วเราก็มีแอปให้เราโหลดไงเราก็โหลดแอปก็ได้เนาะ เจไดพูดอะไรทำไมไม่เปิดไมค์ถ้าจะพูด เจได เจไดได้ยินไหม โอเคมีใครยังไม่รับเงิน 2,000 มีไหม มีใครที่ยังไม่รับมีไหม ถ้ายังไม่รับรีบมารับนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะส่งคืนแล้วนะถ้าไม่มารับก็คือเขาไม่ เก็บไว้นะครับจะส่งคืน หลวงแล้วนะ ส่งคืนรัฐบาลแล้วนะ น่าจะประมาณวันที่15เขาจะส่งตังกัน ถ้าใครไม่มารับภายในวันที่15ก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวก็คืนเงินแล้วคืนเงินไปให้ที่เขาเอามาให้แล้ว รักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยนะครับ มารับนะหรือไม่ก็ให้ บุคคลผู้ปกครองบุคคลที่ไว้ใจได้ก็ได้มารับให้ นะครับครูประจำชั้นแจ้งไปแล้วว่าให้เอาอะไรมาบ้าง ก็ถ้ามาก็จะมีนมด้วยนะมารับนมกลับไปด้วยนั่นแหละ มาเอาเงิน 2,000 แล้วก็มาเอานม ดีไหม ดี มีนมโรงเรียนแจกด้วยนะครับ ไหน อ้าวห้องนี้เสนออะไรห้องนี้เครื่องดนตรีอ่ะ เสนออะไรเปียโนเหมือนกันไหม เปียโนเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราใครไม่มีเครื่องดนตรีก็โหลดแอปเอา นะ ก็เล่นได้นะ ไม่มีปัญหา หนึ่งชิ้นเราต้องเรียนเทอมเนี้ยหนึ่งชิ้น เครื่องดนตรีหนึ่งชิ้นเทอมนี้ ใครออกได้แล้ว เจได เจไดออกไปไหน ออกไปไหน เจไดอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยออกไปเดี๋ยวกูโตตามไปถึงบ้านเลย สรุป คือเรื่องปฏิบัติเครื่องดนตรีก็คือเอาเปียโนที่อยู่ในแอป โหลดแอปมาแล้วก็เล่น เห็นไหม โอเคได้ข้อสรุป นะเหลือ6/3 3ก็คงจะเอาด้วยแล้วนะ แล้วครูโตลองคุยกับเขาก่อนวันพุธ เขาเรียนด้วยกันเขาเรียนกับครูโตวันพุธ เดี๋ยวครูโตจะลองถามดูก่อน นะครับ สัปดาห์หน้าวันจันทร์เจอกันก็จะเป็น นาฏศิลป์ไทย นะครับ เมื่อกี้ใครส่งอะไรมา กดดูที่แชท อ๋อเปียโน play google.com store app เปียโน เปียโนฟรี ก็กดลิงก์เข้าไปนะกดลิงก์เข้าไปก็จะเข้าไปเลย โอเค งั้นก็วันนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้ว วันนี้ก็พอแค่นี้แหละถ้างั้นนะครับ วันนี้มีสองเรื่องนิดเดียวสรุป จบตอนของดนตรี จบในบทของดนตรีทั้งหมด อย่าลืมอ่านทบทวนด้วยนะครับ เผื่อว่าได้สอบก็เดี๋ยวจะบอกว่าจะมีข้อสอบตรงไหนบ้าง แต่จริงๆก็ออกได้หมดนั่นแหละทุกเรื่อง เรื่องละข้อสองข้อนะ อ่านมาดีๆ หรือจะไปดูย้อนหลังก็ได้ ถ้าใครกดกระดิ่งไว้ก็จะแจ้งเตือนทันทีเวลาครูอัพคลิป ก็จะใครกดกระดิ่งทิ้งไว้ก็แจ้งเตือนแจ้งเตือน เราก็จะได้รู้ว่า เวลาครูโตอัพลิงก์ลงไปอัพโหลดของไอ้คลิปลงไป มันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเนี่ยมันมีคลิปลงแล้วนะ อะไรประมาณนี้ก็ได้แจ้งเตือนเพื่อนได้ครับ มีใครมีช่อง YouTube แล้วมีไหมใครมีช่อง YouTube แล้วบ้าง ช่องตัวเองอ่ะมีไหมยังไม่มีเอิร์ธมาแล้วเอิร์ธมีแล้วใครมีแล้วใครกดติดตามครูแล้วเด้อบอกครูด้วยนะเพราะว่าครูจะไปกดติดตามกลับให้กดติดตามกลับให้ด้วยนะครับ ครับใครมีช่องบอกด้วยนะ บอกในข้อความก็ได้พิมพ์ในข้อความพิมพ์ในข้อความใต้คลิปไปเลย แล้วครูโตก็จะไปกดดูแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวก็ไปกดติดตามกลับให้แลกกันคนละหนึ่งฮะไม่มีเหรอก็ได้ก็ใช่ไง หมายถึงว่าครูโตหมายถึงว่าถ้าใครมีช่องอยู่แล้วเดี๋ยวครูโตก็จะไปกดติดตามกลับให้แต่ถ้าใครไม่มีช่องก็ขอบคุณมากเพราะครูโตก็กดติดตามให้ไม่ได้แหละถ้าไม่มีช่องลองทำดูครับอัพคลิปคอนเทนต์คิดคอนเทนต์ขึ้นมาอัพคลิปเล่นเล่นไปมีคนเข้ามาดูก็โอเคจบก็ดีก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะถ้าเราผ่านเงื่อนไขหลักเกณฑ์ของ YouTube ได้เราก็สามารถมีตังค์ใช้ได้เลยนะนะครับนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับสามารถมี เด็กๆห้องเด็กๆวัยพวกเราเนี่ยหลายๆคนมีตังค์ใช้กันเป็นหลายเดือนคนละเดือนเดือนเดือนเลยนะมีตังค์หลายบาทเลยนะ ก็ลองทำดูเราทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเด็กก็ได้หรือเกี่ยวกับตัวเราก็ได้ บางคนก็ทำอะไร เขาถนัดเล่นอะไรเล่นเกมอะไร Minecraft เหรอ Minecraft เขาก็มาลงคอนเทนต์ที่เป็น Minecraft เขาก็ อัดเขาก็อัดวิดีโอตอนที่เขาเล่นเนี่ย บันทึกวิดีโอไว้แล้วก็เอาไปอัพคลิปลง แค่นี้เองง่ายๆ เออ ครูโตก็ลองเล่นดู ครูโตลองเล่นดูแล้วพอนั่นก็ไม่เล่นแล้วอืมครูโตเล่นแต่ Angry Bird เล่น Angry Bird สนุกดี อืม โอเคสรุปแล้วนะ สรุปแล้วนะว่า เอาตามนี้นะครับ ตามนี้นะ